สวัสดีครับ ผมร้านสถานีปลาสดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับปลาเนาะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ กับเวลา ตอนนี้เวลา 10:30นะครับเนาะ นี่นะครับ ร้านสถานีปลาสดนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูปลาได้นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เส้นนี้นะครับ ก็มาจากเชียงรายเนาะ นะครับ ที่ผมชี้นี่เนาะเนี่ยครับ เส้นนี้มาจากเชียงรายนะครับ สังเกตขวามือก่อนขึ้นสะพานนะครับ ก่อนขึ้นสะพานหาดโยนกนครเส้นนี้นะครับ จะอยู่ขวามือนะครับ แต่ถ้าเรามาจากเชียงของเส้นนี้นะครับ สังเกตซ้ายมือนะครับ จะมีป้ายร้านสถานีปลาสดนะครับ แล้วเต็นท์สีชมพู นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็แวะมาดูกันก่อนได้นะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูปลา นะครับ วันนี้นะครับ จะมีปลาบึกนะครับ ปลาบึกนี่ผมหั่นนะครับ หั่นเป็นตัวเนาะวันนี้หั่น นะครับ สดมากเลยนะครับปลาบึกเนี่ยเราเอาไปทำพวกผัดฉ่านะครับเนาะไปแกงส้ม ไปต้มยำตัวเนี้ยจะอร่อยมากนะครับ นี่ครับปลาบึก อันนี้ผมเพิ่งหั่นเสร็จนะครับเนาะ นะครับนี่เป็นปลาบึกเนาะ นี่เลยนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูนะครับเดี๋ยวผมดูให้ใกล้ ดูก่อนได้ครับต้องมานะครับ ต้องมาร้านสถานีปลาสดนะครับเราต้องมาดูร้านก่อนเนาะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาดูร้านก่อนนะครับ ต่อมานะครับ นี้จะเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับตะเพียนเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยถ้ามี เวลาเนาะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำวิธีการทำลาบ แบบเหนียวๆให้ดู เกล็ดตรงเนี้ยเราเอาไปทำหมี่นะครับ ไปทอดกรอบๆแล้วเอาไปทำหมี่เนาะเนี่ยอร่อยนะครับ มันจะเหนียวแล้วมันจะหอมมากเลย เนื้อของเขานะครับ เนี่ยปลาตะเพียนเห็นไหมครับ นี่เลยเนี่ยน่ากินมากเลย สดมากเลยนะครับปลาวันนี้ นี่นะครับ นี่ปลาตะเพียนเนาะตอนนี้เอาไปทำ เมนูได้หลายอย่างนะครับ ไปทอดก็ได้เนาะ เอาไปทำลาบก็ได้เอาไปทำพวกปลาส้มอย่างเงี้ย นะครับตัวนี้อร่อยนะครับ สดมากเลยนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นปลานวลจันทร์เนี่ยครับที่เรานิยมไปทำลาบกันเนี่ยครับ ปลานวลจันทร์เนี่ยก็อร่อยนะครับ เนื้อเขาก็จะหอมนะครับ สดมากเลย เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนี่นะครับ เนี่ยเนื้อเขา นี่ นะครับ สดมากเลยแวะมาดูนะครับต้องมาดูที่ร้าน นะครับ เรามีหลากหลายปลาให้ดูเนาะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นปลาค้าวนะครับ เนี่ยปลาค้าวผมตัดให้ด้วยนะครับ ตัดครึ่งเนาะ นี่ครึ่งหางนี่ครึ่งหัวนะครับ นี่จะเป็นตัวปลาค้าวอย่างที่ผมบอกเนี่ย แถวนี้นิยมกินมากเลยนะครับ ไปทำลาบทำต้มยำแกงอ่อมนะครับ แกงส้มผัดชา ตัวนี้นิยมทำกันมากเลยนะครับ นี่เป็นชิ้น เนาะ นี่เลย เห็นไหมครับปลาสดมากนะครับ วันนี้ต้องมาดูนะครับ ต้องมาดูที่ร้านผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาดูก่อน นะครับปลาร้านเราเห็นนะครับเนาะมีหลากหลายปลาชนิดให้เราดู นะครับ ต่อมานะครับทางนี้ นี่นะครับ นี่ ตรงเนี้ยจะเป็นปลาสังขวาหรือปลายอนนะครับตัวเนี้ย ขายดีมากเลย นะครับ เนี่ย ผมแกะให้ดู นะครับ ตัวเนี้ยขายดีมากเลย อันนี้ผมทำให้เรียบร้อยนะครับ นี่ปลายอน อันนี้ปลายอนแม่น้ำแท้เลยนะครับ ปลายอนแม่น้ำกกนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับเดี๋ยวผมทำให้ด้วยนะครับ สดมากเลย นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับปลายอนเนี่ย แถวเนี้ยเขาจะเอาไปพวกทอดกระเทียมเนาะ เอาไปทอดกระเทียมให้เอาไป ไปอ่อมไป อบอะไรเนี่ย เขาเอาไปทำกินกันนะครับตัวนี้จะอร่อยที่ขึ้นจานนะครับ เอาไปทอดกระเทียม เอาไปหมกไปอะไรเนี่ยอร่อย นะครับ ปลายอนเนาะหรือปลาสังขวาสนะครับปลาแม่น้ำของแท้เลยนะครับ ต่อมาปลาหลดเห็นไหมครับ ปลาหลดผมวันนี้ไซส์เนี่ยโอ้โห ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่เดี๋ยวผมมาแกะให้ดู นี่นะครับปลาหลด นี่เห็นไหมครับ อันนี้ปลาหลดนะครับหรือปลาเลื่อยหรือปลาจี้แต่ที่เขาพูดกัน นะครับเนาะตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่คนอีสานเนี่ยแกชอบเอาไปพวก ทำแดดเดียวนะไปนึ่งเนาะเอาไปทอดไปย่างอร่อยนะครับเนื้อเขาอ่ะมันจะออกหอม นะครับออกหอมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่เลยนี่ครับ เนี่ยปลาหลด นี่นะครับปลาหลด ปลาหลดวันนี้เข้าเยอะมากนะครับวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาดูนะครับ แวะมาดูเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับต้องแวะมาดูนะครับ นี่ ต้องแวะมานะครับนี่อันนี้ปลากด นี่ปลากดนะครับ ปลากดนี่ก็อร่อยนะครับปลากดเราไปแกงส้มนะครับ ต้มยำแกงส้มผัดชา นะครับปลากดเหลือง นะครับปลากดตรงนี้เนาะ ปลากดนี่ก็ขายดีนะครับปลากดพวกนี่ปลากดนี่เป็นปลาตองเนาะครับปลาตองเนาะเนี่ยปลากดนี่เลยนี่แต่ถ้าบ้านผมอ่ะปลากดอ่ะผมจะเอาไปทำลาบ เหนียวนี้แบบอร่อยมากเลยนะครับในปลากด เห็นนะครับปลากด นี่งามๆนะครับต้องแวะมาดูนะครับต้องมาดูเนาะต้องมาดูที่ร้าน นะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นปลาตอง เนาะ อันนี้เป็นปลาตะเพียน นะครับ ตะเพียนแม่น้ำเนาะ ใครสนใจ นะครับแวะมาดูนะครับแวะมาดูที่ร้านนะครับ มาดูตู้นี้ ตัวนี้เป็นปลาค้าวนะครับ ค้าวเนี้ยได้เยอะนะครับวันนี้เนาะ นี่นะครับ เนี่ย ที่ผมบอกว่าเนื้อเขาอ่ะมันจะแบบตอนนี้ไม่มีแบบไม่มีกั้งเลยนะครับเนี่ย เนื้อเขาเป็นเนื้อละเอียดเนาะ นะครับ ตอนนี้แบบขายดีนะครับปลาค้าว เห็นนะครับปลาค้าว ตัวนี้เอาไปทำลาบแกงส้มแกงอ่อมไปผัดชา นะครับตัวนี้อร่อย ทอด กระเทียม นะครับตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เลยนะเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆอันนี้น่าจะไข่นะครับ นี่น่าจะไข่ นะครับย้อยน่าจะไข่สดมากนะครับแวะมาดูครับแวะมาดูผมตัดนะครับผมแบ่งครึ่งได้นะครับใครสนใจเนาะผมแบ่งครึ่งให้ได้นะครับตัด ทีละครึ่งก็ได้นะครับก็แวะมาดูนะครับ ต่อมานี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลากานะครับ ปลากานะครับนี่ปลากาหรือ คนแถวนี้เขาเรียกว่าปลาเพี้ย ตัวนี้นิยมมากนะครับขายดี ตัวนี้ประมาณ2 โลนะครับไซส์ประมาณ2 โล เนี่ยครับ ปลาเพี้ยสดมากนะครับ ที่ขายดีนะครับของทางร้านก็คือปลาตัวนี้นะครับปลาเพี้ยเป็นปลาแม่น้ำเนี่ยสดมากยังเป็นอยู่เลยนะครับของผม นี่นะครับเนี่ย ตัวเนี้ยรสชาติเขาจะออกแบบขมๆ นะครับออกขมๆตรงท้องเนี่ยมันจะมีขี้เนาะเนี่ย เราชอบไปทำลาบเนาะเกล็ดตรงเนี้ยเอาไปทำหมี่บางคน เขาก็ไม่ชอบนะครับก็เอาเกล็ดออกเนาะนะครับ แล้วก็เอาเนื้อไปทำหมี่เอาเนื้อมันไปทำลาบกัน ต้มแล้วขม อร่อยนะครับเนี่ยอย่างเป็นๆนะครับ ต้องแวะมาดูนะครับต้องมาดูที่ร้านนะครับ นี่เลยของผมนี่สดมากนะครับสดออกทุกวันนะครับ ปลาสดเนาะตัวนี้น่าจะไข่ นะครับยังไม่ตายนะครับ เนี่ยน่าจะยังไม่ตาย นี่นะครับสดมากเลยเนาะ นี่นะครับ แวะมาดูนะครับตัวเนี้ยขายดีนะครับปลาเพี้ย นะครับ วันนี้ได้มา3 ตัวเนาะ เหลือแค่ตัวหนึ่งนะครับก็แวะมาดูนะครับแวะมาดูที่ร้านเราได้ นะครับ นี่ ครับ นี่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูนะครับดูที่ร้านเราได้ นี่ นะครับร้านสถานีปลาสดเรานะครับเราเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับใครสนใจนะครับก็แวะมาดูที่ร้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาบึกอีกตัวหนึ่ง ที่ผมกำลังจะตัดนะครับ นี่ มีใหญ่มากเลยครับประมาณ14 โลอ่ะตัวนี้นะครับปลาบึกอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะตัดเป็นท่อนนะครับเนาะ นี่ครับปลาบึก บึกแม่น้ำนะครับก็แวะมาครับแวะมาดูนะครับมาดูที่ร้านเนาะ มาชมได้นะครับมาดูที่ร้านก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาดูก่อนนะครับ ก็ผมฝากด้วยนะครับเนาะ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อยเพื่อช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศร้านนะครับ นี่ครับ ผมขายทุกวันนะครับ ขายทุกวันเลย นี่นะครับ ร้านสถานีปลาสดนะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0654926947 นะครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูนะครับ มาดูที่ร้านเราได้นะครับเนาะ ก็ขอฝากร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ